โอ้ยตอบคอมเมนต์ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ตอบคอมเมนต์ เอฟ ซี ก่อนเด้อ บอกไม่มีเงินไม่มีเงิน แต่สั่งออนไลน์ใส่ของออนไลน์ พาลูกไปหาหมอไม่มีเงิน สมองหน่อยอีกแล้ว สมองน้อยอีกแล้วคนพวกนี้โอ้ตายแล้ว ค่ารถจากนี้ไปท่าด่าน ร้อยบาท จ่ายอยู่ในท่าด่านนั่น อีกร้อยหนึ่ง ซื้อตั๋วรถสี่สิบห้าพันบอกเด้อบอกเด้อนี่ ไปหอดพังไทยสองร้อยหอดพังไทยอ่ะพังไทยปุ๊บสองร้อยเป็นเท่าไรแล้วฮะบวกเอา วันนี้ข้ามไปปุ๊บ เติมน้ำมันอีกเอา ให้เอื้อยสมมติเอื้อยมาเอาเนาะ สมมติว่าไปรถสายทางเองกะ ราคาหนึ่งเนาะ เมื่อเอื้อย พาไปกะสมมติว่าไปอุบลเนาะเอาสิสมมติ คันไปมุกดาหารกะ กับ เอื้อยกะสิบ่ได้เก็บน้ำดอก ราคามาอีกบัด สมมติว่าอันจ่ายค่ะอยู่ในคลินิกคลินิกซะ ไปคิดใส่ประมาณ ห้าร้อยบาทไปไล่ขั้นต่ำเนาะขั้นต่ำ ไปโรงหมอนี่ ห้าร้อยบาท ท้องก็สิหิวเนาะหลังจากออกคลินิกก็สิมากิน สมุดเข่าก็สิจานหนึ่งก็ จักบาทละห้าสิบบาทเนาะ ถ้ามีไข่ดาวแล้วก็ห้าสิบห้าบอกประมาณนี้บอกค่ะอาหารทางไทยเธอกะหกสิบบาท ก๋วยเตี๋ยวนะเขาขายกันหกสิบบาท ก็สิบ่ได้กินแต่เพอได้ก็สิมีน้ำสมน้ำเสมได้วันนี้ก็เออน้ำอันนั้นอันนี้กินได้วันนี้ก็จอกเขาได้บัดนี้ อืมจอกเขาได้บัดนี้ ก็บ่ได้มีผู้เดียวนะคันไปก็หอบไปเบิดสามได้บัดนี้พี่น้องท้องอะนะหอบไปเบิดสาม อืม ก็ จอกหนึ่งก็สิสามสิบบาทหรือสี่สิบบาทเนาะอืมคันแม่นน้ำดื่มธรรมดาก็ ขวดละสิบบาท อืม ก็ซื้อกินฮะหากเล็กน้อยเขาบอกอันไหนดอกเขาก็ต้องกินแป๊บสอกแป๊บซี่น้ำส้มข้าวต้มขนมได้บวกเข้ามาอีกได้บัดนี้บวกได้เดินทางบัดนี้ ให้เจ้าไล่เบิ่งเด้อ อันผู้สมองน้อยนะ แล้วบัดนี้ กินข้าวแล้ว โรงหมอแล้วแล้วก็ มาแล้วเนาะบัดนี้เนาะก็เสียเงินอีกได้มาบัดนี้จำ ทางไทยนะเพิ่นบ่ได้เก็บเพิ่นเก็บแต่ค่าเขาแล้วจบ เสียเงินได้ตัวรถบัดนี้เนาะห้าสิบห้าบาทห้าสิบบาท อืม บวกเอาเด้อ มาพังลาวอีกได้อันพาสปอร์ตเต็มออกไปนะร้อยหนึ่งอีกได้ อืม ตามข่อยเสียเด้ออันนี้เด้อ ลังเถื่อกับบ่ได้เสียลังเถื่อก็ได้เสียนี่ก็บ่เข้าใจเนาะตอนนี้บ่เข้าใจทางด้านเขาบ่ฮู้อัน แล้วก็มาเสียตู้อันหยังอีกโอ้ยลืมไล่บางตู้อันนั้นอีกคนตอนขาเข้านะสามพันขาออกก็ได้เสียอีกสามพัน อืม ตู้อันนี้แล้วก็ สแกนอันอันอิหยังออกอันน่ะไปหั้นนะ เออแล้วก็สิอันน่ะเสือ ค่ารถมาอีกหอบลูกมาอีก ห้าห้าสิบพัน มาฮอดเซโน เอาบวกเอาเป็นเงินเท่าใดบัดนี้ ข้อยซื้อของให้ลูกข้อยนั่นเท่าใดเมื่อวานนี่เนาะสั่งของออนไลน์ สองแสนยี่สิบเอ็ดพันกีบ แล้วอยากให้เอาเงิน สองแสนยี่สิบเอ็ดพันกีบนี่พาไปอันโรงหมอบ่ความคิดน่ะนะ หึ คิดนั่นนั่นบ่ ข้อยได้กินนี่กับ ใครจะได้เงินถึกเลข มันบ่หลายดอกเงินน่ะมันมีเล็กๆน้อยๆมันก็พอได้แบ่งใช้อันนั้นอันนี้มันบ่พอได้ไปเข้าใจบ่ อืม มันบ่ได้พอว่าสิพาได้ได้พาลูกไปย้อน เด้อ คันว่าพื้นเม่นอันนะกะ อีสังก็คอมเมนต์ผู้ลางคนก็เว้า ไปก็เหมือนเดิม ไปก็เหมือนเดิมมีแม่แบบนี้ตามใจไปก็เหมือนเดิม อืม อ่าคันเว้าแนวนั้นก็บ่ไปซะดีกว่าเนาะบ่ต้องไปดอกลุงไปเอาพัตตบัตรมาให้แม่เนี่ยแม่สิจกเอาครีมนี่มันเบิดนี่ เอออันปั่นหูแหละ ไม่อันสำลีปั่นหู ถูกต้องเว้าตัวนี้ มีแม่แบบนี้ตามใจลูกไปไปก็เหมือนเดิม โอ้ เว้าไปแนวนี้อีกแล้วเว้าไปแนวนี้ก็บ่ต้องไปดอก แนวใดมันก็บ่ถูกใจสิเจ้าดอกเฮ็ดแนวใดก็ได้ เดี๋ยวก็ลามมาใส่อันนี้อีกแล้วนี่ลามมาใส่อันนี้อีกแล้วนี่ เบิดปีเบิดชาติอืม ใส่อยู่เบิดปีคันแม่นบ่บ่เสริมจมูกนี่เงินนั่นหมื่นกว่าบาทนั่นใส่ฮอดชาติหนึ่งพุ่นละ ความคิดน่ะนะ ลูกเธอเป็นตั้งแต่ก่อนเสริมดังอีกว่าซ่า เงินมันก็มีอยู่ตอนนั้นก็ดิมันหาบ่ได้อยากพาไป มันก็บ่ได้เป็นอิหยัง ในความคิดของข้อยผู้ข้อยเลี้ยงประจำประจำ มันกระเทินเบิดเลยท่ามันเบิดซะ ใช่ไหม เอาเลย ตอบอีกก่อน
แม่
มันยังลูก
แล้วถ้าบาทมันอยู่ไส
อืม
เป็นบาทนี่ก็แม่
อย่าเว้าหลายบ่มีเงินหันคือหมดมีน้อยบ่มีหลาย เด้อ มันบ่พอสิได้พาไป หาหมดหาหมอก็ได้ มันก็ต้องมีเงินสกัวแห่ถงแห่ไทย มันเป็นเงินสี่ห้าร้อยเงินดำพันบาทก็สิแล่นขลาดไปหอดหมก บ่ได้ตื้นปานนั้นก็สมองก็ได้
อย่าไปเซ็ต
ไปกับหมอก็มันอันนั้น หายยุกหายยากก็ต้องได้จ่ายเงินจ่ายคำ คิดได้ไหม มีเงินดำพันกระจงไว้ซื้อกระต้มขนมสู่ลูกกิน ซื้อแนวอยากแนวกินข้าวน้ำซ้ำปลา มันเอฟของมันมันถือเลยเอฟมาให้ลูกใส่ ลูกบ่อยากให้คอยซื้อ อันนี้ดีคงขึ้นนะเนาะ อยากใส่อันเก่าๆขาดๆหันบ่ อันนี้มันก็ส่งมันก็ย่านเขาก็มัดเอายุ่มเอาแล้วบัดนี้ จะให้ลูกคอยมัดเอายุ่มเอาแล้วจ้ะมักอยากเห็นแบบนั้นบ่ หรือแนวใด อยากเห็นแบบใดเว้ามามึงดู ก็สิพาอันอันนี้ ไปตัดผ้า ส่งให้ลูกก่อน ซื้อเสื้อผ้าให้ลูกกับว่าโอ้ยเงินโพสิเต เจ้าบ่ได้ซื้อซะบ่ซั่น มีบ่มีก็ยากซื้อบางเทื่อเห็นลูกใส่เสื้อผ้าโอ้ยเก่าแฮงเลย เห็นมันถึกแน่ก็สั่งมาให้ลูกใส่ อืม มีแต่ข่อยแด้ซื้อให้ได้ซะ ข่อยเป็นแม่เขาเขาก็เบิ่งในหูดูในตา ข่อยก็มีใส่อยู่ในเสื้อผิว เอฟซีเอามาให้บักหลายหลวงบักหลาย มันก็ใหม่ เด็กลูกก็ เก่าหมดแหละ สั่งให้ลูกใส่เล็กๆน้อยๆ บ่มีขันว่าบ่มีเจ้าบ่มีจักกีบจักอัด แบบนั้นยามลูกเขาอยากกินขนมได้ซะ มันมีน้อยมันพอได้จงไว้ให้ลูกกิน การมีเงินก็ได้บ่แม่นว่า บ่มีก็คือบ่มีจักกีบโลดจังซี่นะ มันก็บ่แม่นนะว่าเป็นแม่เฮือนแม่ซานสร้างว่าแท้ คำว่าบ่มีก็ได้ มันมีน้อยว่าซั่นซะ ข้อยก็เว้าบ่ได้สุดซะในคลิปนั่นมีอยู่บ่มีหลายมันมีน้อย มันบ่มีแบบเป็นมัดคือหมู่บ่มีเป็นธงเป็นไทยคือหมู่ เออ นั่นแล้ว มันมีน้อยมันก็บ่พอสิได้ไปมุกดาหารก็ดี ก็ยังว่าเว้าเลยเด้สะเม่นบอกเลยเด้ เอฟ ซี ก็ได้ เงินเดือนออกผู้ใดจังสิไปพังเบิ่งอีกก็ได้เพราะว่าได้ยินอัน เอฟ ซี เว้ามาแนวนี้อีกว่าเออไปก็บ่มีความหมายดอก มีแม่แบบนี้ตามใจลูกอยู่ เออเว้ามานานๆแล้วก็ย่าแล้วบ่ไปจ้ะ ไปอีกก็จังสิว่าโอ้ยไปหาหมอก็แค่นั้นแหละ นะ แค่นั้นแหละ บ่เว้าไปแนวนั้นอีกเด้คันไปหาหมอน่ะก็ปีนไปนั่นอีกได้คำเว้าฮะ ลิ้นบ่มีกระดูก เพราะว่าคำเว้าการพิมพ์น่ะมันก็ออกมาจากหัวคิด ออกมาจากสมองแล้วยังพิมพ์ออกมาหา สมองทำงานสั่งมือให้มือพิมพ์บัดนี้ เด้อ สมองสั่งให้ปากเว้าสั่งให้มือเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ทาอีกบ่กันแดดนะทาอีก ทาไปแล้วทาไป
อย่าเล่น
สั่งของออนไลน์ให้ลูกสำนีก็ป้า เว้าบ่เข้าหูค่ะอืม